สวัสดีจ้าแม่มสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 31 สิงหาคมปี 2566 ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่บริเวณ 1,945 ดอลลาร์ทำให้ภาพรวมราคาทองคำกลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นทั้งในระยะสั้นกลางและยาวทั้งนี้ต้องระมัดระวังความผันผวนของราคาตามปัจจัยที่เข้ามากระทบโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,945 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 103.146 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 34.955 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 0.87 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 890.1 ตันด้านเงินบาทเช้านี้แข็งค่าเป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศปรับขึ้นได้ไม่มากสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล PCE ประจำเดือนกรกฎาคมทั้งนี้ดัชนี PCE เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เขตชิคาโกประจำเดือนสิงหาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,935 ดอลลาร์และ 1,925 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,910 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,955 ดอลลาร์และ 1,965 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,975 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 31,900 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 32,300 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 31 สิงหาคมปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ